อู้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อุดร นี่พาฮังเลมาเที่ยว เที่ยวสวน มาขี่รถอีแต๊ก นี่ไงบรรยากาศรอบๆ ว้าอยากขี่ก็ได้ขี่ ฮังเลตื่นเต้นใหญ่เลย ว้าเป็นยังไง นี่อันนี้สวนเพื่อนสวนมะม่วงไงบรรยากาศดี อากาศเย็นเย็น เท้าช้าเท้าช้าพาฮังเลมาเที่ยวด้วย ฮังเลมาอยู่นานแล้ว
อ่ะคนขับหันหน้ามาดู
มาค่ะหันหน้ามาหน่อย
เออ
อ่ะเดี๋ยวถ่าย
นี่คน
อันนี้เพื่อน อันนี้ภาษาอีสานเรียกว่า
รถอีแตก
อ่า
มิสโมเดลอีสานจ้า
โมเดลอีสานพามาเที่ยวสวนมะม่วง
มานี่
อ่ะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไปเนาะไปกันบ๊ายบาย
บายบายดู เออ โอเค